ที่ 12 เราฟันให้ทุกคนฟันวิ่งรูด 5 นะคะ มา 51 นะคะ 651 เม็ดเดียวเราฟันไปที่ 65 เสียดายเรามันมาตัวหน้าค่ะทุกคน มันมา 6 5 1 1 6 เสียดายมาก ไปอยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคนเราฟันเม็ดเดียว 65 มันมา 16 ของงวดวันที่ 10 พฤศจิกายนของเราฟันไปที่ 16 เม็ดเดียวมันมาย้อนหลังค่ะทุกคนมันมาย้อนหลัง 1 งวดนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ตามเราก็ไม่ได้ให้ทุกคนตามนะคะ เม็ดเดียว 16 เราให้ไป 16 นะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนค่ะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็ตามได้เลยนะคะ วันนี้เราชอบอะไร วันนี้เราชอบ 8 นะคะทุกคน เราชอบ 8 ค่ะ เด่น 8 นะคะ รอง 0 ค่ะ เด่น 8 รอง 0 นะคะ วันนี้แต่ว่าวันนี้เราเทใจไปที่ 8 ค่ะ ใครชอบก็ตามวิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูด 8 นะคะ ทุกคนวิ่งรูด 8 ได้นะคะ ตัววินเราให้ 4 ตัววินเราให้ลองดูนะคะ 8 0 8 6 4 ตัววินให้ 8 0 8 6 นะคะ ลองดูนะคะทุกคนส่วน 3 ตัว 3 ตัวถ้าใครอยากตัดเล่นนอกเหนือจากที่เราตัดให้ก็ตัดได้เลยนะคะ 3 ตัวเราให้ 8 8 6 0 8 6 3 ตัววินนะคะ เราให้ 8 8 6 แล้วก็ 0 8 6 ค่ะ 4 ตัววินเราให้ 8 0 8 6 นะคะ ส่วน 2 ตัววินค่ะทุกคน 2 ตัววิน 8 0 8 0 8 6 ระวังเบิ้ลนะคะ วันนี้ระวังเบิ้ล 88 ค่ะ ตัวนี้ระวังนะคะ 40 ตัวนี้ระวัง 40 มานะคะ อย่างที่เราบอกมันมีเด่น 8 กับรอง 0 ค่ะทุกคน เด่น 8 รอง 0 2 ตัววินเราให้ 80 86 88 แล้วก็ 40 นะคะ เม็ดเดียวงบน้อยนะคะ ถ้าใครอยากจะ วิ่งรูด 8 แล้วก็เน้นที่ตัว ตัด 2 ตัวนะคะ 8 6 เม็ดเดียวงบน้อยเราให้ที่ 86 ค่ะวันนี้ ทุกคนระวังมันมาตามหลังอีกนะคะ 6556 ของงวดวันพุธที่แล้วเราให้ 65 56 เม็ดเดียวระวังมันมาอีกรอบนะคะ ทุกคนระวังมาอีกรอบนะคะ ให้ทุกคนกันระวังด้วยนะคะ เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาของวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนค่ะ เราให้ทุกคนวิ่งรูด 8 นะคะ รูด 8 รอง 0 นะคะ 4 ตัววินวันนี้เรามีให้เป็น 80 86 ส่วน 3 ตัวตัดเล่นเราให้ 886 086 8 8 6 0 8 6 นะคะ 2 ตัววินเราให้ 80 86 88 แล้วก็ 40 ค่ะ เด่น 8 รอง 0 เม็ดเดียวเราให้ที่ 86 นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ ทุกคนเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ให้ทุกคนได้พิจารณาได้เสี่ยงโชค ได้มีโชคลาภกันนะคะวันนี้ 86 ระวัง 89 ด้วยนะคะทุกคน 86 ระวัง 89 นะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียว 86 ระวัง 89 ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจและให้แนวทางหวยลาวต่างๆต่อไปนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ